ดูดวงชาวราศีเมถุน เตือนแล้วนะ คนมาจากนรกอย่าใกล้ อำนาจบุญบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค สิ่งต่างๆที่เข้ามาใกล้เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การที่ท่านได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลได้การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทอง ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ ครับด้วยโอกาสบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาตกตำแหน่ง ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีตกตำแหน่งเดวิล ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ดวงชะตาเปลี่ยนแปรผันพัฒนาได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ การที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น ในการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีการได้รับถ้วยทองจะสังเกตในโชคชะตาว่าดวงชะตาของท่านจะต้องหลบหลีกกับคนมาจากนรก คนมาจากนรกก็บ่งบอกแล้วว่าจิตใจของเขาต้องตกต่ำเบี้ยดินเป็นปีศาจหมู่มารนางมารร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่คนแบบนี้อย่าอยู่ใกล้เด็ดขาดทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดิน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาตกตำแหน่งสองถ้วยทอง ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งการตัดสินใจอย่างน่ากลัวเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้เจอในสิ่งที่ใช่ นะผมใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายที่เข้ามาใส่ร้ายป้ายสีทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดิน ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกต้องพลิกเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาต้องหลบหลีกซ่อนเร้น ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา ทำให้ท่านรู้สึกพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี นะผมถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่าง ครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดูแบบนี้นะครับใครเตือนแล้วไม่ฟังนะครับผมชาวราศีเมถุนนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้อนิดนึงนะ แต่จิตใจที่ห้าวหาญของท่าน นะครับผมค่อนข้างที่จะได้เจอต้องเห็นกับตาถึงจะเชื่อ ถ้าไม่เห็นกับตาจะไม่เชื่อเด็ดขาด นะครับผมดวงชะตาของท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มาร ให้รีบแก้ไขปรับปรุงดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิด เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม มีดดาบปักลงมาตรงกลางตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นนอนไม่หลับกระวนกระวายถึงเวลาแล้วให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอย่าไปกลัวกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาให้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน สุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น สิ่งต่างๆที่ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา มีดดาบปักเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายใส่ร้ายป้ายสีการตัดสินใจอย่างน่ากลัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี The Sun บังเกิดปักธงรอตกตำแหน่ง High Priestess ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา Justice เกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะนั้นให้ท่านระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น The Moon บังเกิดขึ้นในโชคชะตาไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลง พากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจัดหนักจัดเต็ม ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาถึงเวลาให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นปัญหาต่างๆได้แก้ไข ครับดวงเงินทองบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมสังเกตในโชคชะตาคนคนนี้ ครับว่ามีบุญกุศลวาสนา ให้ท่านหลบหลีกกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากนรกนะครับเขามาจากนรกนะครับ คุณอย่าไปยุ่งกับเขา เขามาจากนรก ครับเตือนแล้วไม่ฟังก็ช่วยไม่ได้นะครับ ชาวราศีเมถุนอย่าไปยุ่งกับคนที่มาจากนรก ครับผมปัญหาต่างๆไม่ใช่ตกตำแหน่งอะไรที่ไม่ดี เพราะว่าด้วยดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งไฮพิเทศ คือเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาเป็นเทวดานางฟ้าลงมาจุติ ท่านทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองงอกงาม มีดปักตรงกลางใจก็มีเรื่องเจ็บปวดเรื่องร้าวเป็นเรื่องปกติของดวงชะตา เพราะนั้นไปไหนให้ท่าน อดทนอดกลั้นต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูโมมาน ดวงชะตาจะได้ปราบศัตรูให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมให้ค่าครูทางช่องได้สนับสนุนทางช่องได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับสวัสดีครับ